โอเคนะครับสอนวิธีการรับเงินฟรีนะครับครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับต่อวันเลยเนาะตัวนี้สามารถมากดเปิดรับได้ทุกคนเลยนะครับก็จะเป็นแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่นะครับเป็นการถอนนะครับเข้า True Money Wallet นะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยนะครับจนถึง สองร้อย บาทต่อวันนะครับสามารถกดถอนกรอกเบอร์ True Money Wallet ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดเนาะตอนนี้ก็สามารถที่จะได้รับเงินฟรีแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะทำการติดตั้งแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะพาเพื่อนนะครับลิงก์เข้าไปหน้าต่างเมนูการติดตั้งในส่วนตัวแอปเนาะเราก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับเราก็ทำการก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงคำว่า enter code เนาะกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์โค้ดได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ นะครับ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับการที่เราใส่นะครับจะได้รับในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย คอยนะครับฟรีๆเลยเนาะผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม นะครับตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใส่ในส่วนของคำเชิญไปเสร็จนะครับตรงยอดเหรียญของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะในส่วนของใครนะครับที่อยากจะได้รับเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะฟรีๆนะตอนนี้อย่าลืมมากดเปิดตรงกล่องสีชมพูตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปกดเปิดก่อนเนาะซึ่งการเปิดครั้งแรกเนี่ยเขาจะแจกอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับอย่าลืมมาคลิกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับเขาจะแจกอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแล้วก็ทำยังไงนะครับถึงจะได้ สามร้อยเนาะเราจะเห็นตรงชวนเพื่อนด้านล่างนะครับกดเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีโค้ดตัวนี้เป็นของตัวเองเนาะก็นำโค้ดตัวนี้แหละนะครับมาวางใต้คลิปผมก็ได้หรือว่าจะแชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์หรือว่าใครจะแชร์เป็นลิงก์ก็ได้นะครับหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับก็จะมีรายชื่อเข้ามาด้านล่างประมาณนี้เลยนะครับถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกได้รัวๆเลยนะครับหากมันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะได้รับสามร้อยบาททันทีเลยนะครับซึ่งตัวนี้ชวนแค่ไม่กี่คนนะครับก็สามารถที่จะได้รับแล้วเนาะซึ่งเราสามารถรับได้ไม่จำกัดเนาะก็คือวันหนึ่งหากเราเชิญสำเร็จแล้วนะครับก็สามารถกดเปิดในครั้งต่อไปได้เลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนาะอาจจะมีเพื่อนไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ตัวนี้ก็มาชวนได้นะเพราะว่ามันชวนไม่ถึงยี่สิบคนนะก็สามารถถอนได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับหากมันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้รับสามร้อยยังไงนะครับโอเคตอนนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ เก้าสิบแปดจุดสามสอง เนาะก็ กดคลิกไปนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ทีละ ศูนย์จุดสามศูนย์ บ้างนะอ่ะตอนนี้ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับคลิกอีกรอบเดียวเนี่ยก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับคลิกเพื่อทำการถอนได้เลยนะครับยินดีด้วยนะครับเราได้รับสามร้อยบาทเนาะอย่างที่ผมบอกเลยนะว่ารับไปแล้วเนี่ยเรานะสามารถมากดเปิดได้อีกรัวๆเลยเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาคลิกตัวนี้ด้วยนะแล้วก็ไปทำการชวนเพื่อนได้เลยนะครับใครที่มีรหัสเชิญของตัวเองสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับของผมเนี่ยก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม เนาะของท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ก็จะแตกต่างออกไปนะครับหากมีเพื่อนนะครับใส่รหัสคำเชิญของเราหรือว่าดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ที่เพื่อนได้รับเนาะก็คือหากเพื่อนได้รับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราก็จะได้ อ่าสิบคะแนนก็จะประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้ใครที่ สนใจอยากจะเล่นตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับในสองฟังก์ชันหลักๆเนี่ยของแอปเนี้ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันนะครับตัวหน้าแรกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะสร้างรายได้นะครับตัวนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะในสองการถอนนะครับมันก็จะอยู่ในเงินตัวนี้ของเราเนาะ สำหรับใครที่ได้สามร้อยมานะครับก็สามารถที่จะเลือกจำนวนเงินนะครับสองร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไปถอนได้เลยนะครับ กดถอนนะกรอกเบอร์ TrueMoney Wallet นะเพิ่มเบอร์ให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นกด confirm นะครับมันก็ จะถอนให้เราโดยอัตโนมัติเลยเนาะในสองเงินตัวนี้จะเข้าไวมากๆเลยนะเพราะงั้นใครที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจอยากจะเล่นตัวนี้ก็สามารถที่จะ รีบดาวน์โหลดเลยนะครับลิงก์โหลดลิงก์สมัครเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเนาะใครที่มีรหัสเชิญสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ